ครับ ก็ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาสวนตอนกลางคืนครับ จะ4 ทุ่มแล้วนะครับนี่ออกมาประมาณ3 ทุ่มกว่าโอเคครับเดี๋ยว วันนี้มาสวนเพื่อจะเดี๋ยวลงไปดูปลากันเพราะตอนกลางวันผมมารอบนึงเจอปลาช่อน2 ตัว น้ำมันขึ้นอยู่ที่ตีนสวนแล้วนะครับแล้วก็ เลยว่าจะย้อนกลับมาดูนะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมขอกลับกล้องก่อนนะครับ เห็นไหมครับมืดครับมืดไป ผมจะพาเพื่อนพี่ลงไปดูกันนะครับเนาะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมใช้มือถือนะครับ ผมใช้กล้องมือถือนะกล้องโทรศัพท์นะครับถ่าย ก็ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับไป ลองไปดูกันครับเนาะ จริงผมดูไปรอบสองรอบแล้วแหละนะครับไป โอ้โหดูต้นอะโวคาโดครับเพื่อนๆทุกคน มืดมากครับ มันมืดนะครับที่สวนมันมืดมากเลย ดูครับดู คือ เนาะกล้องมือถือมันก็เป็นอย่างเงี้ยครับเนาะ เนี่ยครับน้ำอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมต้องถ่ายเดี๋ยว ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆพี่ลอง เดี๋ยวผมจะถ้าเจอเนี่ยผมจะเอากล้องนี้ส่องให้ดูนะครับเนาะ นี่เจอปลาบู่ครับพี่เพื่อน เห็นไหมครับปลาบู่ครับ เนี่ยครับแต่ผมไม่เอานะครับปลาบู่เห็นไหม เพื่อนเห็นไหมเห็นไหม เจอปลาบู่นะครับนี่เห็นไหม ครับ เนี่ย เป็นพี่ได้ยินไหมครับเสียงปลานี่อยู่ตรงนี้เองครับปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับปลาช่อนตัวใหญ่อยู่นะครับ จริงๆครับมันตกใจแล้วโอ้โหตรงเดียวต้องใจเย็นครับ แล้ว ผมว่านะครับ ปลามันเวลามันเห็นไฟผมมันแล้วมันหนีครับเพื่อนพี่เพื่อนดู มันเป็นเพราะอะไรครับ หรือว่ามันเป็นเพราะไฟฉายผมครับ มันต้องใช้สีเหลืองไหม อันนี้ผมใช้แสงสีขาวนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจครับ ขนาดกบมันยังหนีเลย มันเป็นอะไรครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ โอ้ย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 ดูน้ำเนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ข้างล่างนี่ลึกนะครับเห็นไหมครับ ลึกนะครับมืดมากครับบรรยากาศผมบอกเลยว่าโคตรเลยล่ะ เออปลาบู่นี่ไม่ยอมหนีนะครับเพื่อนเพื่อน เขาไม่หนีนะ เนี่ย อยู่ไงก็อยู่งั้นอะ ไป เราย้ายไปดูที่ที่อื่นกันครับไปเนี่ย ผมจะเข้าไปข้างในนะครับ ไม่ได้ครับ โอ้โหปลาช่อนครับลูกมัน ตัวเท่าด้ามมีดนะครับ โอ้ ผมก็ลืมเอากล้องส่องมัน <laughs> โอ้โห อย่างเร็วเลยครับ เดี๋ยวอ้อมกัน มันเป็นหลุม ในสวนจริงครับเนี่ยมันเป็นหลุมนะเนี่ยหลุมเบลอเลย เดินเดินอ้อมอ้อมครับ อ๋อตายละ นี่มาดูกันครับมาดูกัน เออเมื่อกี้ผมเจอปลาช่อนนะครับพี่ ผมก็เลยไม่ได้เอากล้องส่องแล้วก็ ใช้สมวกแทงเลย ไม่โดนครับ เออเนี่ยมันตะกี้มันดิ้นอยู่นะครับปลาช่อนครับ เออ ลูกปลาช่อนเยอะครับ เนี่ย นี่ลูกปลาช่อนครับเต็มเลยเนี่ย นี่ก็มีเห็นอยู่เห็นไหมครับเนี่ย เออลูกปลาช่อนเยอะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเอาสวิงมาตักเลี้ยงบ้างละมั้ง ลูกเขาเยอะนะครับ จริงๆปลาช่อนเนี่ยเยอะนะครับ เพราะว่าตอนที่ฝนมันเริ่มตกอะครับ เพราะว่า ผมเจอเยอะเลยครับ เจออุ้ยหลายตัวนะครับ ที่มันเลี้ยงลูกนะ คือผมไม่ได้ยิงเขาเลยนะ ผมไม่ยิงเลยนะครับ ถ้าปลาช่อนเลี้ยงลูกผมจะไม่ยิงเขาเลย ผมจะปล่อยเขาเลี้ยงลูกเขาครับ คือเราจะไม่จับเขาอะนะครับ ถ้าเราจับเขาก็ลูกที่เขาเลี้ยงก็โอ้โห เป็นอาหารให้ปลาตัวอื่นนะครับ นี่ปลาช่อนครับเพื่อนๆอุ้ยปลาช่อนจริงครับอุ้ยไปเฉยเลย นี่เพื่อนเห็นไหม เห็นไหมครับปลาช่อนตะกี้นี่ โอ้โหไม่ทันครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวใหญ่อยู่ มันไวอะ ทำไมไวจังอะครับ เดี๋ยว โอ้โหเห็นนิดเดียวเองครับ ผมไม่ทันเลยนะ เออ มันไวมากครับ เออทำไมเขาไวอะ ตรงนี้มันเป็นกอไผ่ครับเนี่ยปลามันชอบมาซุ่มอยู่ตรงนี้ ซุกซุ่มอยู่ตรงนี้ครับ อือหือ โอ้ <coughs> เจอปลาครับพี่ๆเพื่อนแต่ เอาไม่ได้ครับ เจออยู่ครับตะกี้เจอปลาช่อน มันไวอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ เฮ้ยปลาไหลหรืองูเนี่ย ปลาไหลเหรอ เฮ้ยเจอปลาไหลด้วยเพื่อน เห็นไหมครับ ปลาไหลครับเพื่อนๆพี่ดูดิ ของจริงนะครับเนี่ย ไม่ใช่งูนะเนี่ยปลาไหลจริงๆนี่เห็นไหมเนี่ย จะเอาดีไหม แล้วปลาไหลผมกินไม่ได้ด้วยสิครับ ปลาไหลผมกินไม่ได้จริงนะครับ ผมกินไม่ได้จริงครับปลาไหล เพราะว่า ผมกินแล้วผมพูดจริงนะครับ เลือดกำเดาออกครับเลือดจมูกมันไหลไม่รู้เป็นอะไรครับ ผมก็เลยไม่กินเลย ตัดปัญหาไม่กินก็คือไม่จับอะครับ จริงๆผมเจอเยอะนะปลาไหล แต่ผมก็เลือกที่จะไม่จับเขานะครับ แต่ถ้าเป็นปลานะครับปลาช่อนพวกปลาขาวพวกปลาตะเพียนอะไรเงี้ยเอาอยู่ครับ ปลาดุกเงี้ยเอาอยู่ครับ โอ้โห เจอปลาช่อนปลาช่อนยังไวมากเลยครับไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวผมจะเดินอ้อมๆมาฟัง จริงๆปลามันเยอะนะครับ เพราะมันปลามันเยอะไง แต่ มันก็ลำบาก นะครับพอเราเจอเขาเนี่ยมันจะลำบากเวลาเราเอาอะครับเวลาเราจะจับเขานะ เพราะว่ามันมีปลามันมีตอมันมีขอนไม้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย จริงๆนะครับมันก็ คือลำบากอะ จับเขาลำบากอะ เนี่ยมีเสียงรถเข้ามา ถนนเส้นโน้นมันไปได้นะครับข้ามแม่น้ำ แม่ลานไปมันมีถนนอีกเส้นนึงครับ ไป ที่ของญาตินะครับที่ตูบแล้วก็ ที่คนรู้จักกันนี่นะครับเขาอยู่ฝั่งโน้น นี่ อันนี้อะไรครับเนี่ย อยู่บ่อเนาะปลาไหลอีกแล้ว โอเคครับไม่เป็นไรก็คือ นี่เจอปลาไหลแล้วตะกี้นี่เจอปลาไหลแล้ว คือเอาจริงนะครับ ผม คืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับพี่ๆเพื่อน ถ้าผมไม่กิน ผมก็ชอบจะไม่จับครับ จริงๆนะ ทุกอย่างครับไม่รู้เป็นอะไรผมเป็นคนอย่างนั้นนะ ผมจะจับเฉพาะที่ว่าที่ผมกินเท่านั้นนะครับ ถ้าผมไม่กินผมก็จะไม่จับเขา นะครับ แม้แต่จะไปขายผมก็ยังจะไม่คิดเลยไม่คิดที่จะเอาไปขายด้วยนะครับ คือเราไม่กินก็ไม่จับก็ปล่อยเขาไปนะครับ เราจะจับอันนี้มีปูด้วยครับพี่ๆท่าน มีปูด้วยครับตัวเบ้อเร่อเลยครับ อันนี้ในกล้องจริงๆตัวใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย นะครับผมจะดูปลาช่อนนะครับ โอ้เสียวครับเพื่อนรกนะครับเนี่ยมันสวนนี้จริงๆมีเจ้าของนะครับ แต่ทีนี้ คือเขาปล่อยมันล้างมานานแล้วครับ คือเจ้าของเขาไม่เคยมาดูเลยแหละ นะครับ มันก็เลยรกรกมากๆ ดูนะครับเนี่ยตะกี้เนี่ยผมมาเจออยู่ตรงนี้ครับปลาช่อน เจอไปตัวหนึ่งครับ แต่มาเที่ยวนี้ไม่เห็นมีเลย ขอดูหน่อยนะครับ ไม่มีครับ เจอเที่ยวเดียวครับปลาช่อน คือเที่ยวเดียวก็ ทำอะไรเขาไม่ได้เลย เออเนาะ โอ้โหเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไม่เอาครับไม่เอาไป กลับแล้วครับตะกี้ มาเที่ยวนี้เจอปลาไหลสองตัวครับ แล้วก็ ปลาช่อนสองตัว แต่เอาไม่ได้ครับ เฮ้ย <laughs> ปวดหัวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้า คือจริงๆอะ พื้นที่มันไม่ค่อยเยอะครับ ที่สวนนะมันนิดเดียวเอง แต่ถ้าเป็นที่บ้านนะครับ ทางอีสานนะ ที่ผมเคยอยู่นะครับ ที่บ้านผมนะ เขาจะอยู่กลางทุ่งนาครับ เวลาน้ำมันขึ้นในอยู่กลางป่าข้าวเงี้ย มันก็เลยแบบเป็นที่โล่งๆ แล้วก็เวลาเจอปลามันก็แบบเอาง่ายนะครับ จับง่ายนะครับ แต่ที่นี่มันมีแต่ป่าแต่เขาครับ มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ เจอก็จริงครับ แต่ว่าลำบากที่จะเอานะครับ เดี๋ยว โอเคครับพี่เพื่อน อื้อหือบรรยากาศนี่ยังได้เลยครับ ดูสิ สุดยอดจริงครับ ไอ้โตครับ โอ้โห วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ ตามปกติจะชวนเพื่อนนะครับ แกเป็นรุ่นพี่นะครับ พี่รักนะครับ จะชวนแกมาเล่นด้วยนะครับ มาหาปลาหากบเมหาอะไรเนี่ย ผมจะชวนแกวันนี้ ไม่ได้โทรชวนแกครับ แกคงไม่มีเวลานะครับ เพราะแกก็ทำสวนเหมือนกับผมเนี่ยนะครับ แกปลูกผักปลูกนั่นปลูกนี่เยอะแยะไปหมดเลย ปลูกหลายอย่างครับ โอ้ ไม่มีครับ เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าครับ ผมค่อยที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยค่อยๆมานะครับ คือเดี๋ยว จริงที่ ปลาช่อนพี่ ปลาช่อนครับ แต่ว่าลูกมัน ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ไป เดี๋ยว ต้องไปพักอีกสักนิดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยออกไปข้างนอกกันเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีแล้วแหละครับเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวไปดูมุมนั้นกันแล้วไปนั่งพักกันครับ แล้วก็ผมคงจะนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วก็อาจจะปิดกล้องก่อนนะครับ จับปลาใหญ่นี่มันต้องมาดึกๆหรือยังไงผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมเคยไป ที่บ้านผมก็เนี่ยกินข้าวเสร็จประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยผมก็ออกแล้วนะ เห็นพี่ๆบางคนที่เขาไปหาเขาบอกว่ามันต้องช่วงดึกๆครับ พวกปลาช่อนพวกปลาใหญ่ๆนะผมอันนี้จริงไม่จริงผมไม่รู้นะ แต่สำหรับตัวผมเองก็คือ พอได้เวลาสัก ทุ่มกว่าเนี่ยกินข้าวกินอะไรเสร็จผมก็จะออกเลยนะครับ เนี่ยเป็นพี่เพื่อนครับดู ไม่แล้วครับ เนี่ยครับปลาบูนะครับ เนี่ย แต่ถามว่าเคยกินไหมเคยกินนะครับ แล้วเป็นปลาที่เนื้อเยอะมากครับปลาบูแล้วก็อร่อยมากครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้ผมไม่อยากกินมัน ก็คือ ดูมันโง่ๆครับ เวลาติดตะข่ายเวลาติดอะไรมันไม่ดิ้นนะมันอยู่เฉยๆเราจับก็จับเฉยๆผมก็แปลกนะครับผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ อะไรครับกบเหรออ๋อกบลูกกบครับพี่เพื่อนบอก กบไม่คิดลูกกบครับ มาดูครับเดี๋ยวจะดูถ้าผมถ่ายได้นะ นี่ครับลูกกบครับ ไม่ใช่เขียดนะครับ ดูผมจะเอาใกล้ๆนะครับให้เลื่อนดูนะเห็นไหมครับ อันนี้ลูกมันนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวมันบังมันกล้องมันบังเนาะนี่เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหมครับ ผมว่าผมจับได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองจับดูนะ ถ้าได้นะครับ ได้ครับได้โอเค ลูกมันครับ กบครับ นี่ ลูกกบ เห็นไหมครับ แม่จับไม่ได้ครับแต่ลูกจับง่ายง่าย เนาะแปลกดีครับ โอเคครับไปเดี๋ยว นั่งพักแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไปนะเพราะว่าเขายังตัวเล็กอยู่ครับไปโอเค ผมจะไม่เอาเขาไป เดี๋ยวขาออกเดี๋ยวค่อยว่ากันครับกบนะครับเดี๋ยวตอนที่ผมออกไปเดี๋ยวผมจะ ลอง ถ่ายให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับว่า มันมีกบจริงไหมนะครับเนี่ยตอนที่ผมนั่งสลิงออกไปเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวผมเดินแวะดูที่สวนแป๊บนึงครับเพราะว่า เผื่อมันมีกบอยู่ข้างในสวนนะครับเนาะ แต่มันมีนะครับจริงๆมันมีนะ ผมบอกไว้นะมีนะครับมีกบนะในสวนนี้นะ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ต้นทุเรียนครับ นี่คือต้นทุเรียนครับ เพราะนี่คือสวนทุเรียนครับ มันก็เลยมีทุเรียน <laughs> โอเคครับ อ๋อ ก็ไม่มีนะครับ ก็คงจะมีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับเนาะ ก็อยู่ข้างล่างสองตัวนะครับ แต่เข้าใกล้ไม่ได้ พอมันเห็นผมปั๊บ ประมาณสัก 5-6 เมตร มันก็ไปแล้วครับ ไม่มีโอกาสให้เราได้จับเลยนะ โอเคครับ พี่ๆ เพื่อน เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงครับ เดี๋ยวค่อย โอเค เดี๋ยวให้ผมนั่งพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทีนี้ก่อนนะครับ